ขั้นตอนการออกแบบครั้งแรก ทีมคุณออยกับคุณฟ้าเป็นฝ่ายชนะไปครับ
พี่ออย ทีมพวกเราชนะด้วยแหละ ดูปากฟ้านะคะ ชนะ
เอาล่ะครับ ทีมคุณลูกหมูอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ยังมีอีกหลายรอบ
ค่ะ ผู้จัดการ เป็นไปได้ยังไงนะ ทำไมข้อมูลไปถึงหูฝั่งนั้นได้
ต้องเป็นตอนนั้นแน่เลยค่ะ ตอนที่พี่หมูชวนวาไปกินข้าว ที่วาวางเอกสารไว้
ไปวะ ไปหาข้าวกินกัน
เดี๋ยวหนูตามไปนะ พี่ไปก่อนเลย
อืม ได้ได้ รีบตามมาล่ะ ไปแล้ว เราไปปักปั๊มเขาไม่ได้หรอก เราไม่มีหลักฐานนะว่า
หนูขอโทษนะพี่หมู ถ้าหนูไม่วางไว้ ป่านนี้เราคงชนะไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้ายังมีแก้ตัว ไปเถอะ รีบไปเตรียมขั้นตอนต่อไปที่จะเสนอผู้จัดการดีกว่า
ค่ะ พี่หมู
ขั้นตอนตกแต่งเราก็ชนะอีกแล้วว่าฟ้า ทำไมพวกเราถึงเก่งขนาดนี้เนาะ
จริงค่ะพี่ออย เก่งกว่าคนแถวนี้อีกนะคะ หนูว่าตำแหน่งหัวหน้า คงจะต้องล็อกไว้ให้พี่ออยแน่เลยค่ะ
ไปเรารีบไปปิดจ็อบรอบต่อไปกันดีกว่าฟ้า
โอเคค่ะ
วาว่าจะต้องเป็นเพราะผู้จัดการเข้าข้างแน่ๆเลยค่ะ พวกนั้นถึงชนะอีกแล้ว
อืม น่าจะจริง ว่า รอบหน้าเราต้องชนะให้ได้นะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ไปส่งงานอีก เพราะตำแหน่งหัวหน้า มันสำคัญมาก
ค่ะพี่หมู เราต้องทำได้ หนูจะอยู่ข้างๆพี่เอง
ขอบใจนะวา พี่มีเพื่อนแบบเธอ พี่โชคดีจริงๆ
ฉันได้ข่าวว่าลูกหมูมันป่วย คงจะไม่มีงานมาส่งหรอกเนอะ
จริงค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเราได้ตัดคู่แข่งไปในตัว พี่ออยจะได้ไม่เหนื่อยไงคะ
โชคเข้าข้างเราแล้วล่ะฟ้า มันไม่มีแรงทำงานมาส่งแน่นอน
อ่ะ นี่วา พี่ทำเสร็จก่อนที่พี่จะป่วย เอาไปส่งผู้จัดการนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่หมู ขนาดป่วยยังทำงาน หนูนี่ไม่ได้เรื่องเลย ไม่มีความสามารถช่วยพี่ก็ไม่ได้
ไม่เป็นไร ยังไงก็เพื่อนกัน อย่าคิดมากเลย
โอ๊ย ไม่ซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยวะเราจะเอางานที่ไหนไปส่งเนี่ย
ว่า ฉันได้ข่าวว่าเพื่อนเธอป่วยเหรอ
ค่ะ พี่หมูป่วยค่ะพี่ออย
โห แบบนี้ก็แย่เลยสิ ขอให้หายไวๆนะ แล้ววันนี้นัดส่งโปรเจกต์ไม่ใช่หรอ ไหนล่ะ งานของพวกเธอ
ไม่มีหรอก ฉันเผลอทำน้ำหกใส่น่ะ
ซุ่มซ่ามแบบนี้เพื่อนเธอจะเคืองไหมเนี่ย ป่วยแท้ๆแต่ก็ยังอุตส่าห์ทำงานให้เสร็จเพื่อที่จะได้ส่งแต่เพื่อนกลับมาทำพังซะได้
ว่า พี่เอางานใหม่มาส่งให้แล้วนะ
พี่หมู วาเผลอทำน้ำหกใส่งาน ทำไมได้พี่ ทีมเราต้องแย่แน่ๆ พอขอโทษนะพี่หมู
ไม่เป็นไร พี่ทำงานมาใหม่แล้ว เราไปส่งผู้จัดการกันเถอะวา
ค่ะพี่หมู
ยินดีด้วยนะครับ รอบนี้ทีมคุณลูกหมูเป็นฝ่ายชนะ มีสิทธิ์ไปแข่งกับทีมคุณออยในรอบสุดท้ายครับ
หลบไป
เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้มาประกอบกันนะ มันจะทำให้โปรเจกต์ของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น เติมข้อมูลตรงนี้ไปอีกนิดนึงด้วยดีกว่า ใส่สถิติไปด้วย เออ ใส่รูปโครงร่างไปด้วย น่าจะโอเคเลย
วานี่แย่จริงๆเลย เป็นได้แค่ที่ปรึกษา แต่ช่วยพี่หมูออกความเห็นไม่ได้
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ช่วยๆกันนี่แหละ
อะไรนะคะผู้จัดการทีมลูกหมูชนะ
ใช่ครับ รอบสุดท้ายจะเป็นรอบที่คะแนนสูงกว่าทุกรอบครับ ทีมคุณลูกหมูทำผลงานได้ดีมาก คุณลูกหมูจะได้เป็นหัวหน้านะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะผู้จัดการ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมไปทำธุระก่อนนะ
ค่ะ ขอบใจมากนะวา
ขอบใจอะไรเหรอคะพี่ลูกหมู
ก็ ถ้าไม่ได้เธอ พวกเราก็คงไม่ชนะ เธออุตส่าห์เอาข้อมูลลวงไปบอกพวกนั้น
นี่ว่าทำไมไม่เป็นอย่างที่ตกลงกันไว้
ไหนเธอบอกว่าจะทำให้ทีมพวกฉันชนะไง
เดี๋ยวหนูตามไปนะ พี่ไปก่อนเลย
อืม ได้ได้ รีบตามมาล่ะ ไปแล้ว
ว่า
ถ้าเธอช่วยฉัน ให้ฉันได้เป็นหัวหน้า เธอก็จะอยู่อย่างสุขสบาย
คิดดีๆนะว่า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
นี่ว่า ปล่อยให้มันทำงานส่งได้ยังไง ไหนบอกว่ามันไม่สบาย
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง โอ๊ยทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยวะเราจะเอางานที่ไหนไปส่งเนี่ย
ว่า
มาได้ยังไงเนี่ย
พี่เอางานใหม่มาส่งให้แล้วนะ
พี่หมู
สายตาเธอเปลี่ยนไปนะวา ฉันไม่คิดเลย ว่าเพื่อนกันจะทำกันแบบนี้ ความจริงใจมันวัดกันได้ที่ผลประโยชน์สินะ
วาขอโทษนะพี่หมูยกโทษให้วานะคะ
ไม่ ฉันไม่ยกโทษให้ ฉันจะให้เธอรู้สึกผิดแบบนี้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
พี่หมู
พี่หมูนี่เป็นหัวหน้าแล้วแบบนี้พวกเราจะโดนอะไรไหมอะพี่ออย
ฉันก็ไม่รู้ เป็นพวกแกคนเดียวเลยยายวา ทำแผนของฉันพังไม่เป็นท่า แล้วยังได้เงินไปใช้ฟรีๆอีก
เอ้าจะมาโทษหนูคนเดียวได้ยังไงล่ะก็พี่นั่นแหละตัวต้นเรื่อง
ถ้าผู้จัดการรู้ว่าเราโกงเราโดนแน่พี่ออย
ฉันกินข้าวไม่มีความสุขเลยอะฝนพี่หมูไม่น่าเข้ามานั่งกับพวกเราเลย ฉันเห็นหน้าแล้วกินข้าวไม่ลง
จริง ฉันละหมั่นไส้มาก ไม่อยากคบด้วยเลย ทำตัวประหยัดเกิน
ประหยัดหรืองกกันแน่ฉันนี่แยกไม่ออกเลย
อืม
ทำไมล่ะ ทำไมพวกเธอถึงไม่อยากคบกับลูกหมู
<laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะหัวหน้าพวกเราแค่ไม่ค่อยชอบพี่ลูกหมูที่เขาทำตัวจนๆเหมือนคนไม่มีจะกิน ทั้งๆที่เงินเดือนเขาก็ได้เหมือนพวกเรา
ใช่ค่ะ ห่อเมนูเดิมๆมากินทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไงก็ไม่รู้
พูดถึงก็มาเลย
ที่พวกเธอพูดเมื่อกี้นี้แสดงว่าพวกเธอยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าลูกหมูเขากำลังประหยัดเงินเพื่อไปจ่ายค่าเทอมอยู่
ค่าเทอม
ใช่ลูกหมูเขากำลังเรียนต่อปริญญาตรีฉันเนี่ยนับถือลูกหมูมากเลยนะขนาดฉันยังทำไม่ได้เลย พวกเธออายุยังน้อยยังมีโอกาสก้าวหน้า เอาลูกหมูเป็นอย่างบ้างนะ ไม่ใช่หนักไม่เอาเบาก็บ่น เดินวนรอเวลาเลิกงาน
โอ้โอ้ ว่าไม่เสียเวลาแบบพี่ลูกหมูหรอกค่ะว่าพอแล้ว no thank you
ใช่ค่ะหัวหน้า อายุปูนนี้กันแล้ว เรียนไปก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ
ลูกหมูตามฉันมาหน่อยนะพอดีบริษัทเขาส่งมาให้ทำงบเพิ่ม
ได้ค่ะหัวหน้า
พี่หมูทำให้เราดูด้อย ส่วนหัวหน้าก็เข้าข้างแต่พี่หมู อะไรก็ไม่รู้
ถ้าหัวหน้าเขาไม่อยู่ข้างพวกเรา เราก็ไปหาคนที่มีอำนาจกว่าสิ ไป เราแอบเข้าไปฝ่ายบัญชีกัน
ฝ่ายบัญชี ไปทำไมอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกงานเนี่ย ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ฉันก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน
อุ๊ย ขอโทษทีนะพี่หมู พวกหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คนเรานี่ก็แปลกเนาะแทนที่จะยินดีกับคนอื่นกลับไปอิจฉาเขาซะงั้น เอาของฉันไปกินนะลูกหมูฉันให้
เอ้า แล้วหัวหน้าไม่กินเหรอคะ
เดี๋ยวฉันเคลียร์งานเสร็จว่าจะออกไปกินข้างนอกเธอเอาไปกินเถอะ
เออ
อืมเอาไปเถอะนะ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยหัวหน้าเคลียร์งานก่อนดีกว่าค่ะแล้วค่อยกลับมากิน
อืมได้สิ
ฝนงานที่ฉันขอไปได้ยัง
นี่ฉันกำลังทำให้อยู่อืมรอแป๊บนึงนะ
ฝน ว่า นี่พวกเธอขโมยข้าวฉันไปกินเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอคะพี่หมู
แล้ว พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมนะหรอคะ ก็เพราะว่าพวกเราไม่ชอบหน้าพี่ไง
แล้วพี่หมูจะทำยังไงดีล่ะ ไม่มีกับข้าวแบบนี้ สงสัยต้องกินข้าวเปล่าแล้วมั้ง
ส่วนพวกเรา อิ่มจัง ตังอยู่ครบ
ทำไมพวกคุณทำแบบนี้ ผมว่าพวกคุณสองคนควรขอโทษลูกหมูเขานะ
ขอโทษ ขอโทษทำไมคะ
นั่นสิ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะหัวหน้า
หรือจะต้องให้ผมรายงานผู้จัดการ
ฟ้อง หัวหน้าแน่ใจแล้วเหรอคะ ว่าหัวหน้าจะฟ้องผู้จัดการ ถ้าหัวหน้าปกป้องพี่ลูกหมู หัวหน้าอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะคะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอ ฮัลโหลครับว่ายังไงครับผู้จัดการ
คุณแบ๊กฉันขอสั่งให้คุณทำเรื่องไล่พนักงานที่ชื่อสุกัญญาออกด้วยนะ
ไล่ออกเหรอครับ ไล่ออกเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องยักยอกเงินบริษัทไง ฉันคิดว่าเขาน่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเขา จัดการให้ด่วนเลยนะ
ผู้จัดการผู้จัดการเดี๋ยวก่อนสิครับผู้จัดการ
หัวหน้าคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
แต่นี่มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการนะคะหัวหน้า หัวหน้ากล้าขัดเหรอคะ
ลูกหมู มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการ ผมคงต้องไล่คุณออก
ค่ะ หัวหน้า หนูเข้าใจค่ะ
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งมากๆเลยนะคะ คุณอดีตหัวหน้า
ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆว่าได้เป็นหัวหน้าแทนหัวหน้าเฉยเลยอะ ดูสิว่าแค่โดนปลดตำแหน่งแค่นี้ถึงขั้นห่อปิ่นโตมากินเลยอะ
อุ๊ย ผู้จัดการโทรมา จะมีข่าวดีอะไรอีกไหมนะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ฮะ อะไรนะคะ ผู้จัดการโดนไล่ออก ได้ไงคะ แล้ว แบบนี้ ใครจะไปเป็นผู้จัดการที่สาขานี้ล่ะคะ
ฉันเอง
พี่ลูกหมู หมายความว่าไงพี่หมู
ก็พี่เรียนจบแล้วเลยมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการ แล้วพี่ก็ได้พิสูจน์ความจริงแล้วว่า พี่ไม่ได้ยักยอกเงินบริษัท พี่ถูกใส่ร้าย แล้วตอนนี้ ทางสำนักงานใหญ่เขาก็กำลังตรวจสอบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำ พวกเธอเตรียมให้ปากคำกับตำรวจเขาด้วยล่ะ เพราะเขาใกล้จะมาถึงแล้ว
ตำรวจ ไม่ ฉันรู้แล้วจะไม่ได้แกรอฉันด้วยสิโอ๊ย รอด้วย
ตกลงใครเป็นคนทำเหรอ ใครที่มันใจดำกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้
ก็สองคนนั้นนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็คงได้รับบทเรียนแล้วล่ะ หัวหน้าคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หัวหน้ากลับมาทำตำแหน่งเดิมได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้ววันนี้ ฉันก็มีของกินมาฝากหัวหน้าเพียบเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะ ผู้จัดการ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณหัวหน้า
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 